ค่ะสำหรับปีนี้นะคะปีมังกรค่ะจะดูซิว่าเป็นปีทองของการลงทุนในทองคำหรือเปล่านะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาปีที่แล้วนั้น ราคาทองคำค่อนข้างจะซบเซาค่ะในช่วงปลายปี แต่ว่าพอเปิดศักราชใหม่นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นทันทีกว่า สามสิบสาม เหรียญค่ะกลยุทธ์การลงทุนในปีนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่เราอาจจะต้องมีการมองด้วยนะคะว่าปัจจัยสำคัญนั้นในปีนี้เศรษฐกิจนั้นยังคงเป็นมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในทองคำหรือไม่นะคะเพราะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ หรือว่าการมองพันธบัตรของอิตาลีนั้นก็ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะสวนทางนะคะ ตอนนี้ถือว่ามีข่าวร้ายในเศรษฐกิจยูโรโซนนั้นกลับเป็นตัวกดดันทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวลดลงค่ะ จึงมองว่าปีนี้เนี่ยนะคะการลงทุนอาจจะทำได้ยากนะคะ ดูซิว่าปีนี้เนี่ยราคาทองคำจะเหวี่ยงผันผวน เหมือนในช่วงที่ผ่านมาแล้วเราจะต้องมีการวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรนะคะ จะได้โอกาสในช่วงที่ราคาต่ำสุดนี้ ไปรอถึงช่วงที่ราคาสูงสุดได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสค่ะพูดคุยนะคะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion นะคะ and Future ค่ะ มาจับตาที่ทางการลงทุนในทองคำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ของต่างประเทศนั้นเขาเริ่มที่จะมีบรรยากาศของการลงทุนแล้วใช่ไหมคะเปิดมาสองสามวันเป็นยังไงบ้างคะทิศทางในต่างประเทศ
ค่ะใช่ค่ะ ก็ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำเองก็ปรับบวกขึ้นมาหลังจากเปิดปีใหม่ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสี่สิบ เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็ตกประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย บาท ก็สถานการณ์มาจากในเรื่องของอิหร่านเองนะคะ ก็มีความตึงเครียดในเรื่องของการทดลองขีปนาวุธนะคะ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปรับบวกด้วย แล้วก็ทองคำเองก็กลับมาเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหรือว่า safe haven อีกครั้งหนึ่งก็เลยมีการปรับตัวขึ้นมาของราคาทองคำแล้วก็ประกอบกับในช่วงปลายปีที่ราคาทองคำมีแรงเทขายออกมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้เองก็เลยเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะได้เห็นทิศทางการเคลื่อนไหวของทองคำเปิดปีใหม่มาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ในกรอบในสัปดาห์นี้อาจจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็เหลืออีกแค่ประมาณ สาม วันวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะคะก็ราคาทองคำเองเราก็มองอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำนะคะ ถ้าเป็นราคาต่างประเทศก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองเศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้เนี่ยถือว่ามันจะเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบต่อราคาทองคำอะคะ
ค่ะ เป็นได้ทั้งสองสองแบบเลยค่ะคุณแพนก็คือว่าในช่วงระยะเริ่มต้นเนี่ยในช่วงนี้ถ้าสังเกตดูทองคำจะไปด้วยกันกับยูโรช่วงนี้ถ้ายูโรขึ้นทองคำก็ขึ้นอย่างช่วงเปิดปีใหม่มาเนี่ยค่าเงินยูโรมีการดีดตัวขึ้นมาเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาถือว่าลงไปทำต่ำสุดในรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้า เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็
ค่ะ
มีแรงเทขายเยอะก็เลยเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็เลยทำให้ยูโรปรับตัวขึ้นพอยูโรปรับตัวขึ้นราคาทองคำเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะปีนี้ถ้านักลงทุนที่ต้องการจะลงทุนทองคำก็ยังแนะนำให้ติดตามปัจจัยของทางฝั่งยุโรปเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รองมาก็เป็นปัจจัยของทางสหรัฐอเมริกา แล้วก็อย่างเรื่องราคาน้ำมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ
ค่ะ แนวโน้มของปีนี้เนี่ยต่ำสุดประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่คะและสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ อย่างกรอบปีนี้เองนะคะที่ YLG ประเมินไว้รวมทั้งกับสถาบันทั่วโลกเองนะคะประมาณเกือบเกือบยี่สิบ
ค่ะ
สถาบัน โดยเฉลี่ยแล้วนะคะปีนี้ก็ต่ำสุดอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สองพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเป็นเงินบาทก็แถวๆประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำก็จะเป็นกรอบด้านบนอย่างถ้าเราดูราคาตอนนี้เองอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าเป็นกรอบช่วงด้านล่างนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่เริ่มสะสมได้แล้วก็รอไปขายแถวๆประมาณสัก
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปีที่แล้วในการลงทุนในทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเหวี่ยงแล้วก็ผันผวนด้วย
ค่ะ
ปีนี้เราจะได้เห็นรูปแบบของการลงทุนเป็นแบบปีที่แล้วไหมคะ
ก็มีโอกาสนะคะในในการลงทุนทองคำเองก็มีโอกาสค่อนข้างผันผวนเหมือนกับปีที่แล้ว อย่างปีที่แล้วเนี่ยขึ้นไปทำสูงสุดจากต้นปีเนี่ยถือประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
แล้วก็มีการย่อตัวลงมาแต่ก็เน็ตทั้งปีแล้วก็ขึ้นมาทั้งหมดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ปีนี้เราก็คาดว่าน่าจะได้เห็นการปรับขึ้นประมาณอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ในปีนี้นะคะแต่ว่าความเหวี่ยงของราคาทองคำยังมีโอกาสค่อนข้างมากปีที่แล้วเราเห็นเหวี่ยงยังไงปีนี้ก็น่าจะยังเห็นแบบนั้นอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนในทองคำปีนี้ควรจะมีกลยุทธ์การลงทุนหรือว่ามีพฤติกรรมการลงทุนยังไงเป็นหลักอะคะ
ก็แบ่งเป็นนักลงทุนระยะสั้นกับกลุ่มนักลงทุนระยะกลางกับยาวนะคะถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับยาวแนะนำให้ดูกรอบใหญ่อย่างปีนี้เราให้ไว้ต่ำสุดอยู่ที่แถวๆประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ค่ะ
สูงสุด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถ้าเห็นอยู่ที่ขอบด้านล่างอย่างตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน ก็อยู่ช่วงล่างก็เป็นราคาที่ค่อนข้างน่าจะสะสมและพอเริ่มขึ้นไปใกล้ๆ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นแปดพัน แถวๆนั้นก็เป็นจังหวะในการขายก็ดูกรอบใหญ่ทั้งปีปีนี้ไว้แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยค่ะอย่างว่าอย่างในแต่ละอาทิตย์จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาเองประกาศตัวเลขน้ำมันเองหรือว่าข่าวของทางยุโรปเองก็ตามก็คือควรจะต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ลงทุนตามกรอบแนวรับแนวต้านในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะนักลงทุนรายใหญ่อย่างจอร์จโซลอสเองเนี่ยเขาระบุบอกว่าปีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะหมีของทองคำนะอาจจะไม่ได้ขยับหวือหวาเหมือนในช่วงที่ผ่านมาถือว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ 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 ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าปีนี้เองก็มีนักวิเคราะห์อีกอีกมุมนึงที่ให้มาเหมือนกันว่าราคาทองคำเองแนวโน้มแต่ส่วนมากที่เห็นก็ยังเป็นแนวโน้มในการขาขึ้นนะนะคะแต่ว่าอาจจะให้มุมมองที่ว่าขึ้นอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงแล้วก็เร็วมากนักอาจจะเป็นการขยับตัวค่อยๆขึ้นแต่ก็ยังเป็นแนวโน้มในภาพขึ้นอยู่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อาจจะไม่ต้องกังวลว่ามันจะไต่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อยู่แถวนี้นะ
ไม่น่าค่ะแต่คือเรามองว่าในช่วงไตรมาสแรกเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาสามเดือนแรกปีนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
target ไว้ว่าน่าจะได้เห็นอยู่ที่กรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเราจะมองอยู่แถวๆประมาณ สองพัน เหรียญหรือแถวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทหรือว่า สามหมื่น บาทต่อบาททองคำแถวนั้นอาจจะได้เห็นช่วงประมาณไตรมาสสองหรือไตรมาสสามของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่านะคะรูปแบบของการลงทุนในทองคำนั้นมีหลายปัจจัยที่ต้องติดตามสำหรับ YLG เองก็จะมีบทวิเคราะห์ออกมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมนนะคะคุณฐิภามากที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะพอจะจับทิศทางการลงทุนในทอง